อืมตอนนี้โอ้โห ผมเพิ่งดูเวลานะมันเพิ่งหกนาทีแล้วใส่กันไปสิบกว่าตัวแล้ว
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ พีนะครับ <laughs> วันนี้นะฮะมาอยู่กับ Slimz นะ ผมมาดันแรงให้น้องแหลมนะครับ กดอีก ไอ ดี หนึ่งนะ ไปลุยกันเลยนะฮะ
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
เฮ้ยแล้วแล้วตรงนั้นอะไรกันวะน่ะตรงบูน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบเคลียร์แล้วผมรีบไปเติมเพื่อนนะ เฮ้ย first blood ไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมรีบไปผมรีบไปละ อ้าวเรียบร้อยสกัดตามไปอีก อะไรกันวะน่าแล้วผมเจอตุเลนอะไรอะไรอะไรหลบก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วผม ตีผมขว้างหอกไปแล้วโดนตีแล้วผมตีอยู่ตีอะตุเลนก่อนนี่แหละไอ้นี่แหละเนี่ย เอาไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่ก่อนเอ้ยมันฟิกมันฟิกจะไปไหน จะไปไหน เอออะไรกันเนี่ยคือ <laughs> มาเวทจริงจังอะไรกันตั้งแต่หนึ่งนาทีนะแล้วเขาแบบเข้ามาสักสองสามตัวเลยเออนาคอสมันแอคมันแอค เอาหอกไปกินนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห เมื่อกี้ถ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ส้มมียกนะตายผมว่าตายพี่นาคอสอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูเดือดนะผมว่าดูเดือดละเกมเนี้ย
กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
อ่าแล้วอันนี้น้องแหลมนะฮะเล่นเป็น support นะเล่นเวเลสนะฮะอ่าเฮ้ยแล้วผมโอ้โหโดนยก ผมตีอยู่แล้วผมฟรีอ่าต่างคนต่างฟรี carry แต่เราจะยืนได้ไหมอ่าน้องแหลมปั้นปั้นเฮ้ยแล้วผมฟรีแล้วผมฟรีแล้วผมฟรีแล้วส้มมาแล้วส้มมาแล้วส้ม flick เอายกเอาอย่างนี้ก็ตายดิเรียบร้อยเฮ้ยนาคอสแอคแล้วผมปาหอกไปตันก่อนทีนึง เฮ้ยแต่ว่าเราต้องออกแล้วเราต้องออกแล้ว ผม flick ก่อนผม flick ก่อนตูเลนมานะ โอ้โห เกมนี้มันเดือดนะสองนาทีอยู่เลยนะก็ใส่กันนัวแล้วตั้งแต่เวลเอ้ยตั้งแต่ตอนเวลหนึ่งแล้วนะที่เขามาเวทอะ เอาสกัดตายไปอีกเลนล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะแล้วดวงเราเอาคืนให้
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆ
ผมจะขึ้นเป็นทารอนนะฮะชิ้นแรก ตามสูตรสำเร็จของ Slimz นะฮะหรือว่าจะขึ้นเป็นไอชูริเคนก็ได้นะไอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขั้นขั้นแรกของทารอนน่ะที่เป็นเหมือนดาวกระจายนะฮะเอามาเพิ่ม Attack Speed ก่อน
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
ผมปาไปเช็คไม่มีใคร พุ่มนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนแวนมาเดินเข้าพุ่มเมื่อกี้เนี่ย
Ally has been
เนี่ยเนี่ยแวนแวนอยู่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมปาหอกไปก่อน นี่ไงโดนโดน ulti เลยยัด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 นั่นแหละนั่นแหละแล้วตีไอ้นี่มีแต่กล้ามเนื้อมีแต่กล้ามเนื้อ นี่ไอ้มันยกเรามันยกเราแล้วผมนี่หอกไปหอกไปหอกไปโดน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 โอ้โหมันถึกอะไรขนาดนั้น เฮ้ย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 ตุเลนมาตุเลนมา เอ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เออถึกเหรอเวเลสมันเหยียบเป็น true damage ไอ้หนุ่ม เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ตูเลนมันจะเมียนเนียติไหมเนี่ยแล้วผมแล้วผมเหลือสามขีดจะตายไหม เฮ้ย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 โอ้โหเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเป็นเส้นตรงมาอย่างนี้ โอ้โหแล้วผมไปโดนไอ้ปอแปะปอแปะตูเลนน่ะน่าจะติด Holy Thunder หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเนี่ยพลังแฝง Holy Thunder มาเลยเลือด ลดแรงกว่าปกตินะโอ้โห ไม่น่าติดไม่น่าไม่ไม่น่าไปยืนแลกกับมันเลยนะเมื่อกี้เนี่ยพลาดเองแหละ อ่ะเสียมังกรอีกทีนี้ อาการหนัก อืม นะ น้องแหลมซุ่มอยู่ในพุ่มเฮ้ยแล้วดูอินมันเดินเข้าข้างหลังอะไรวะน่ะเออเอาไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ยเฮ้ยดูอินข้างหลังข้างหลังต่อต่อต่อ ulti ผมยังอยู่ ulti ผมยังอยู่อ้าวโดดแล้วเหรอโดด flicker ด้วยนะไม่เห็นเนี่ย โอ้โหแล้วมันมายกสองอีกเรียบร้อย เฮ้ยแต่แต่แต่รอบนี้ไอ้อดูอินมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะเฮ้ยมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะปาหอกไปโดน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 ตายเออมันต้องยังงี้ยังงี้มันต้องยังงี้ เออเราได้ป้อมแล้วแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถึกนะฮะถึกแค่ไหนแต่ไม่ได้เป็นอมตะนะฮะทุกตัวตายได้หมดนะครับ เฮ้ยแล้วตูเลนมาระวังมันมี ulti นะตูเลนอะ อ่ะทารอนผมมาแล้วไง มาแล้วตีแบบจบจับจบจับเลย เฮ้ยแล้วนาคอสมันแอคอะไรเนี่ยเฮ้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 ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วผมมี ulti นะตอนเนี้ยผมผมใส่ได้หมดนะ เฮ้ยเฮ้ยน้องแหลมเอายำไม่โดนเอาหอกไปก่อนไม่โดนเกี่ยวหัว
ได้เวลาเก็บ
ไม่เป็นไรตีป้อมก็ได้เมื่อกี้ที่จริงผมกด ulti ตีป้อมนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีตอแหล
เฮ้ยอ้าวตายเลยซีซี่มัน burst แล้วมัน burst แรงอะซีซี่อ่ะแล้วป้อมแตกแล้วแล้วผมก็ตีไอ้นี่กล้ามเนื้อเหรอถึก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 เหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม เออแล้วแวนอยู่ข้างบนนะอ้าวแล้วดวงมงตายไปแล้วนั่น
ได้เลย
กลางคีฟเข้าเลสก็ขึ้นเอาเลสก่อนนะฮะไปมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ตีเลสก่อน ยีน่ามาเอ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 ้ยมันพุ่งมันพุ่งผมกระโดดออกนะเฮ้ยมันจะเอามันจะเอาผมแล้วผมแล้วผมฟิกฟิกออกอ้าวเอามุมมุมแล้วมุมแล้วมุมสวยแล้วตอนเนี้ยมาดิ เฮ้ยตูเลนตูเลนตูเลนอะไรวะน่ะเฮ้ยผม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 ว่าผมน่าน่าจะต้องรีนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตูเลนมันแบบ มันไล่ช็อตนี่ตายหมดทีละตัวเนี่ยเอ้ยน้องแหลมน้องแหลมยื้อน้องแหลมยื้อเอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแล้วน้องแหลมเอาให้ช็อตเนี้ย เออเป็นไงล่ะเจอสอนเชิงไปหนึ่งที
Your team has destroyed a tower.
อ้าว ส้มไปดันไปดันป้อมแล้ว
ถอย
อืมตอนนี้โอ้โห ผมเพิ่งดูเวลานะมันเพิ่งหกนาทีแล้วใส่กันไปสิบกว่าตัวแล้ว เอออะ บวกกันอย่างแบบเมามัน แล้วเราอินมันอยู่ตรงกลางไงเอาหอกไปแล้วผมกดอันตีอันตีตีตีแรงนะแรงนะมันละลายแทงอยู่แล้วสลิมอ่ะไอ้หนุ่ม มายืนสุ่มสี่สุ่มห้านะนี่ไงปะหอกไปไม่โดนใคร
Has been defeated.
เฮ้ยน้องแหลมย่ำน้องแหลมย่ำย่ำนี่ไงนะดูอินยืนไม่ไหวนะยืนไม่ไหวนะ อ่ะน่าจะได้ป้อมนะ อ่าผมตีป้อมอย่างเดียวผมตีป้อมอย่างเดียวผมไม่สนใคร ยีน่าเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ออกไปแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยยีน่ายีน่ามันเอามันเอ้ยนาคอสนาคอสนาคอส ยังไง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 ถอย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 ก่อนถอยก่อนมุมไม่ดีมุมไม่ดีอ้าวแล้วนี่ไงนี่ไง คำว่าถอยของเราเราก็คือเข้านะครับเฮ้ยอะไรนี่มันยกสามเฮ้ยมันเอามันเอามันจะเอามันจะเอา เอาเอานึกว่าจะเอาฟิกเกอร์ออกไปแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่แวนมาเอ็นเห็นไหมเห็นเห็นเอ็นซอยไหมเมื่อกี้ผมเห็นใน map นะ นี่ไงเอ็นซอยเอ็นซอยมาเอ็นซอยมาเอาน้องแหลมย่ำหอกโดนนั่นแหละ <laughs> ตอกย้ำความตายนะครับนะแค่ย่ำโดนแล้วน้องแหลมหนึ่งสองตันก็เอาอยู่แล้วนะฮะแล้วหอกโดนอีกก็บอกเลยว่าเรียบร้อยนะฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยดีหน้ามายีน่ามายีน่ามาผมกดทีผมกระโดดออกนี่ไงไอ้เอ้ยแล้วมันฟิกใส่ผมมันฟิกใส่ผมมันฟิกใส่ผมแล้วผมฟิกออกไงนี่ไง นี่ไอ้นี่ต่อเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยตูเลนแต่ผมว่าไม่น่าไหวว่ะผมไม่รู้มัน ulti ไปยัง
Super creep
เดี๋ยวกระโดดไปนี่ให้เขายิง ulti อัดหน้าตายฟรีอีกนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะเหมือนตอนแรกที่ผมไปยืนแลกกับตูเลนอะนะครับตัดทรัพยากรอย่างหนักหน่วง โอ้เกมนำจัดจัดตอนเนี้ย แล้วสลิมมันเกมนำแล้วมัน มันแรงไงทีเนี้ย ปกติสลิมนี่มันตัว late อยู่แล้วนะ แล้วคือต้นเกมเขาทำได้ไงเกมเนี้ย เออแล้วเพื่อนเราตี dark มา dark กระ dark
กำลังคิดอะไรอยู่งั้น
โจะโจะแล้วผมซอยเนี่ยโจะโจะโจะเฮ้ยนาคอสมาอะไรนั่นอะไรนั่นเอ้ยมันเข้าอย่างนี้เข้าอย่างงี้เข้าอย่างงี้ <laughs> เข้าอย่างงี้เออกินยากล้าหาญมาจากไหนก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นี้เฮ้ยโดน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 หอกโดนหอกโดน แล้วผมมาแล้วโจะโจะนี่ไงตูเลนโจะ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 เอาหอกไปก่อนไม่โดน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บอกเลยนะฮะนาทีนี้ใครก็ยืนไม่ไหวนะฮะแม้แต่อาดูอินเอาหอกไปแล้วเฮ้ยโดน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 นั่นน่ะ เรียบร้อย แหวนตายเอ้ยมันเพิ่งเก้านาทีเอง หอกโดนเฮ้ยโดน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 โจะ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 เอ้ยแล้วป้อมมันยิงผมได้ไงโจะโจะนี่ไง เอ้ยแล้วเอาผมปาหอกไปทางนั้นได้ไงเอาโจะโจะเอาป้อมแตกเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยจบแล้วโอ้โหเอาเกิน victory ใครโผล่มานี่เกมนี้เราย่ำหน้าหมดนะฮะ อันนี้ผมเอาอีก ไอ ดี หนึ่งมากดนะเพื่อนๆในนี้ก็จะเป็น commander กันหมดละเอออันนี้มาดันมามามาดัน rank ให้น้องนะครับก็เลยมากด ไอ ดี ลองนะ นี่เป็นไง เกมนี้เราโจะโจะอย่างเดียวจบไปเก้านาทียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวินั่นโอ้โห ไม่ได้เล่นบอกเลยฝั่งนู้นอ่ะ อ่ะโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับแล้วเจอกัน ไปละ